มาสเตอร์เขาจะได้รู้ว่าเราเนี่ยทำเอง
โอ้ยัง
อาจจะว่าไม่อร่อยแล้วว่าไม่สวย แต่ว่าเราทำเองไงใช่ไหม
เจ๊ก ร้อยไฟ
ทำเองโดยฝีมือ ป๋า <laughs> เห็นไหมนี่ทำเองเลยนะครับ กลุ่มเราเนี่ย อ่า
ทหารเก่าครับ
ดูสิเนี่ย นี่คือผลงานของเรานะครับ ไข่เจียว
เทนเทนเทน
อ่า ต่อไปก็คือไข่น้ำ
ใช้โปร
ทำได้สองเมนู
กับโชว์นะครับ
กลับโชว์ รับโชว์ จุ๊บเน่
ไม่ได้ยังไม่ได้ถ่ายไม่ได้ถ่ายไม่ถ่าย
มืออาชีพป่ะ
ฮะอะไรลูก
กับโชว์กับโชว์
เอาเหรออ้าวอ้าว หล่นหล่นไปอยู่ข้างล่างไม่ได้กินเลย
คนเปล่าข้างล่างลงกับโชว์ปุ๊บปั๊บ
เขามาได้ไงรถเราปิดรูไว้สองหมดเลย
ไม่ใช่ชนมาเหรอ
ไข่อันนี้สวยแล้วสวย
มาลูกมา
ติดกันแผ่นงี้ มันตีไม่สูงมันตีนอน